วันนี้แม่จะมาเผยเคล็ดไม่ลับในการดูแลผิวพรรณอย่างไร ให้ไม่แตกลาย บอกเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับชาติของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ บอกก่อนนะว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ ไม่ได้มีการจ้างอะไรใดๆ
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> Hi สวัสดีค่ะพลอยเองกับคุณแม่มีเรื่องเล่า วันนี้แม่จะมาเผยเคล็ดไม่ลับในการดูแลผิวพรรณอย่างไร ให้ไม่แตกลาย บอกเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับชาติของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ และหลาย ๆ คนก็อยากรู้ว่าหุยถ้าเกิดท้องขยายมันจะแตกลายไหม บางคนพอกแล้วทาแล้วก็ไม่อยู่นะคะพลอยบอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตั้งแต่เรื่องการกินนะ จริงๆแล้วอ่ะแม่ท้องเนี่ยผิวจะแห้งง่ายมาก น้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม่จะต้องกินน้ำเยอะกว่าคนปกติถึงสองเท่า แต่วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของเครื่องประทินผิว เครื่องดูแลอย่างไรให้แม่ผิวดูดีและไม่แตกลาย หลายๆคนถามพลอยเข้ามาเยอะมากๆ เพราะว่าเห็นพลอยลงรูปท้องใน ไอ จี แบบเยอะจริงๆนะคะ เพราะว่าพอท้องแล้วก็อยากจะโชว์ท้องให้คนเห็นว่าเนี่ยท้องป่องขนาดไหนแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกบอกก่อนนะว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีการจ้างอะไรใดๆ เป็นสิ่งที่แม่ค้นหาแล้วก็ปรึกษาแล้วรวมถึงคนที่เขาเป็นแม่ๆเขาแนะนำมาอีกทีนะคะ แล้วพลอยก็ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีจริงๆ แล้วมันก็ทำให้ผิวท้องเราเนี่ยไม่แตกลายนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื่นมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกนี่ค่ะอ่านี่คือ Shower Oil นะคะของยี่ห้อคือ L'Occitane ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกก็ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องดูแลไปถึงครีมอาบน้ำ เพราะหลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยมันคงไม่จำเป็นหรอกไปลงที่พวกแบบครีมทาผิว oil อะไรพวกนี้สำคัญกว่า แต่พลอยบอกเลยว่าเราควรต้องเริ่มตั้งแต่การอาบน้ำเลยค่ะ เพราะเวลาเราชำระล้างร่างกายเนี่ย ถ้าเราใช้สบู่ทั่วไปผิวเราจะแห้ง ที่แบบแม่ที่ชอบฟังแบบเสียงเอียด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 อะคิดว่ามันสะอาดถูกไหม แต่อันนี้คือมันจะมีส่วนผสมของ oil อยู่ ซึ่งมีส่วนผสมของ almond oil ค่ะ ก็จะทำให้ผิวแม่ชุ่มชื่น แล้วมันมีความเหมือนแบบบำรุงผิวไปในตัว นึกออกไหมเออ มันก็เลยดีมากๆ ผสมผสานกับการชำระล้างร่างกายนะคะ ก็พลอยแนะนำตัวนี้คือพลอยชอบมาก แล้วก็กลิ่นดีมากเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็คือไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยอ่ะตัวต่อไปค่ะ พอหลังจากอาบน้ำเสร็จพลอยจะเช็ดตัวหมาดๆ และทา oil หนึ่งครั้ง ตัวที่พลอยใช้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ อ่า ยี่ห้อนี้คือคาแรงนะคะ หลายๆคนต้องบอกว่าได้ยินชื่อเสียงของคาแรงมานานมากๆ ในเรื่องของ oil ที่จะทาท้องของคุณแม่ๆนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ของเขาเน้นในเรื่องของธรรมชาติและออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ แต่ข้อสังเกตอีกนิดนึงก็คือว่า oil ของคาแรงเนี่ยเขาจะมีหลายตัวหลายสูตรนะ ทุกคนต้องไปถามที่เคาน์เตอร์ดีๆว่าสูตรไหนสำหรับแม่ตั้งครรภ์ ก็เอาไว้สำหรับช่วยในเรื่องของบำรุงผิวหน้าท้องให้ชุ่มชื่น และข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งคือ ตอนแรกพลอยไม่รู้ ก็คือทาตอนแบบเช็ดตัวแห้งสนิทแล้ว แล้วก็ทารู้สึกว่ามันแบบหนืดมากเลยอ่ะ มันเข้มข้นมากๆ ซึ่งเพิ่งมารู้ทีหลังนะคะว่าการทาที่ถูกต้องคือเนื้อผิวตัวของเราอ่ะควรจะมีน้ำเกาะอยู่ที่ท้องหน่อย ให้แบบผิวพอหมาดๆทุกคน แปลว่าขวดเนี้ยควรไว้อยู่ที่ห้องน้ำได้เลย พออาบน้ำเสร็จใช่ไหมอ่า เช็ดตัวหมาดๆ แล้วก็ทาตัวนี้ที่ท้องของเรา วิธีการทานะคะทุกคนบางคนทาแค่หน้าท้องพลอยบอกเลยทาไปเลยค่ะ ว่ายไปถึงข้างหลัง ลงไปถึงด้านข้าง ก้นเกินอะไรคือทาได้ทานะคะ เพราะว่าร่างกายของเราอ่ะมันขยาย มันไม่ใช่แค่หน้าท้องอย่างเดียวที่ขยายนะคะ สะโพกสะโพกอะไรก็ขยายด้วย ต้นขาก็ขยายด้วย เพราะฉะนั้นทาลูบไปลูบไปได้เลยนะคะ อ่ะ พอทาจบตัวนี้แล้วพลอยก็จะต่อด้วยโลชั่นหรือมอยเจอไรเซอร์ที่จะทาผิว นี่ต้องบอกก่อนว่า พลอยใช้ตัวนี้ตอนแรกนะคะ ช่วงประมาณ สาม เดือนแรก เป็นยี่ห้อชื่อว่ามานามินะคะ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือมีคนไทยนำเข้ามาขายนั่นแหละ แต่ด้วยตัวของเขาเองมันเป็นมอยเจอไรเซอร์ครีมนะคะ เนื้อครีมเขาต้องบอกก่อนว่ามัน หอมแล้วก็บางเบาซึมซับง่าย แต่ว่าในความรู้สึกพลอยพลอยก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่อยู่ในช่วงของไตรมาสสองไตรมาสสามที่เราแบบท้องขยายอย่างรวดเร็ว มันบางเบาแล้วมันซึมเร็วมากพลอยก็จะทาตัวนี้นะคะ เป็นช่วงของไตรมาสแรก หรือถ้าช่วงตอนนี้ไตรมาสสามพลอยก็จะทาอันนี้หนึ่ง นี้สอง และต่อไปด้วยตัวที่สามเบิ้ลไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Bunny and Marmalade นะคะ ของแม่ลีเดียนั่นเอง คุณแม่ลีเดียเขาส่งมาให้แม่ได้ลองนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อครีมเขาเข้มข้นมาก ด้วยความที่เขาเป็น butter อะเออเป็นครีม butter เนื้อครีมเขาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ มันจะเป็นกระปุกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ปาด ว้าบนี่เห็นไหม ความเข้มข้นของเขาเข้มข้นมากจริงๆ และสิ่งที่พลอยชอบก็คือพอทาไปเสร็จปุ๊บอะตอนตื่นเช้ามา ท้องเรายังรู้สึกชุ่มชื่นอยู่ เหมือนเขาเก็บกักน้ำที่ท้องให้เราได้เป็นอย่างดี และทำให้ผิวไม่แห้งนะคะ บางทีถ้ามันเหลือๆพลอยก็เอามาทาตามผิวตามอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนห้ามลืมเลยก็คือลูบไปเลยค่ะ หน้าอกหน้าอกแม่นะคะ บางทีแบบไซส์ขยาย บอกเลยว่าแม่ size up เพิ่มมาสอง cup เลยนะคะ คือต้องทานะคะ เพราะบางคนก็แตกลายไปถึงหน้าอกได้ด้วย อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะ พูดเรื่องจริง อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่พลอยชื่นชอบมากเหมือนกันนะคะ ก็บอกเลยว่าแม่ happy มาก แล้วมันเป็นครีมที่เขาออกแบบมาเฉพาะสำหรับคุณแม่ๆจริงๆนะคะ และถ้าใครมีเวลาเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้เพิ่ม อันนี้ก็คือจะเป็นตัวมาร์คท้องของ Bunny and Marmalade เหมือนกันนะคะ ซึ่งมาคู่กัน แต่อันนี้พลอยบอกก่อนว่าพลอยอาจจะไม่ได้มาร์คบ่อย เพราะมีความรู้สึกว่าเออขี้เกียจอะไรเงี้ย อาจจะแบบอาทิตย์ละครั้ง สองอาทิตย์ครั้ง หรือเดือนละครั้ง แล้วแต่คุณแม่สะดวกเลย แต่สำคัญหลักๆก็คือนี่ค่ะ ครีมอาบน้ำ และก็ oil แล้วก็ตัวนี้ที่พลอยใช้แบบเป็นประจำจริงๆนะคะ ทาบ่อยได้บ่อยค่ะ ยิ่งตอนเข้าไตรมาสที่สาม เนื้อท้องของพลอยอ่ะ คือคุณหมอยังบอกเลยว่าผิวเนื้อท้องพลอยบางมากๆ ควรจะโบ๊ะไปเลยโบ๊ะได้โบ๊ะนะคะ คือถ้าระหว่างวันเราว่างๆ เราอยู่บ้านก็สามารถทาไปด้วยได้ อันนี้ก็คือเป็นไอเทมที่พลอยเอามาฝากทุกคนนะคะ ว่าเป็นไอเทมที่พลอยใช้จริง และก็ชอบจริงๆ เอามาให้แม่ๆได้ดูกัน สำหรับวันนี้ก็เพียงแต่เท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วฝากติดตามรายการคุณแม่มีเรื่องเล่าด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย คุณแม่มีเรื่องเล่า พลอยเอง <laughs> บาย